สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าเจอกับป้าเพนอีกแล้วจ้าช่อง Pen Story จ้า วันนี้พาเข้าครัวเหมือนเดิมจ้าวันนี้จะมาทำผัดเปรี้ยวหวานจ้า นี่จะทุกคนไปได้สับปะรดมาหัวหนึ่งเมื่อวานนี้นี่ป้าเพนหั่น เสร็จเรียบร้อย Schon schneiden Ananas นี่ป้าเพนก็จะมีผักรวมเนี่ยประมาณนี้ทุกคนหลายอย่างเลย เยอะแยะเลยเนี่ย เมื่อวานนี้ไปตลาดมาก็เลย ได้ผักมาหลายอย่างก็จะมีแตง แล้วก็มีแต่งสีแทนน้ำตาลหน่อย แครอท แล้วก็ต้นหอมแล้วก็อันนี้พริกหวาน พริกหวานสีเขียวสีแดงอ่ะทุกคน พาปริกาแล้วก็ดอกแล้วก็มะเขือเทศแล้วก็ ดอกกระหล่ำหน่อยเขาเรียกอะไรนะบูมิโคนเนาะ ดอกคะน้า ภาษาไทยเราเขาเรียกดอกคะน้าเนาะใช่ไหม แล้วก็เนี่ยหัวหอมต้นหัวหอมอย่างขาวอย่างแดงแล้วก็นี่แหละประมาณนี้แล้วก็มีเห็ดมีมะเขือเทศ แล้วป้าเพนก็จะใส่นี่หน่อยข้าวโพดกระป๋องนะจ๊ะทุกคน สับปะรดถ้วยหนึ่งนี่น้ำซอสป้าเพนก็ปรุงไว้แล้ว น้ำซอสผัดเปรี้ยวหวานป้าเพนก็จะน้ำส้ม2ช้อนแล้วก็ บีบ ซอสมะเขือเทศใส่ลงไปประมาณช้อนหนึ่งแต่ไม่รู้จะใส่หมดแล้วไปแล้วก็หยอดน้ำตาลหน่อยนึงแล้วก็เกลืออยู่ในนี้พร้อมทุกคน แล้วก็ซีอิ๊วขาวซอสหัวเขียวเนี่ยใส่ลงไปในนี้เลยป้าเพนเวลาผัดก็จะได้ใส่ไปเลยเพราะมันป้าเพนไม่ได้หมักหมูหรอกหมูก็ใช้นิดเดียวทุกคนแล้วก็เนี่ยกระเทียมหัวหอม ปนกัน ป้าเพนก็คงไม่ใช้หมดหรอกใช้หมดเดี๋ยวมันผักมันแฉะ ก็ลองดูเนาะจะอร่อยหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย ไปได้สับปะรดมาจะว่าจะเอามากินทุกคนแล้วมันเปรี้ยว
สวัสดีครับ
เปรี้ยวสวัสดีครับอ่ะ กระเทียมกับหัวหอม สับสับปนกันทุกคน ใส่พริกไทยหน่อยทุกคน Knoblauch und Zwiebeln und Pfeffer จ้ะทุกคน ใส่หมูไปเลย ใส่เกลือหน่อยเกลือ
สวัสดีครับ
ให้สุกก่อนนะทุกคน ก็จะใส่ซอสไปเลยใส่ซอสที่นี่สักหน่อย ซอสที่บดเอาไว้เนี่ยทุกคนใส่2ช้อนก่อน เพราะมัน สับปะรดมันเปรี้ยวแล้วอ่ะทุกคนอันนี้ใส่น้ำส้มเอาไว้ แล้วก็น้ำหน่อยนึง เพราะว่าแล้วก็มะเขือเทศซอสมะเขือเทศ ใส่3ช้อน พอซอสมะเขือเทศ ช้อนหนึ่ง2ช้อน ใส่ลงไป เพราะเรามีมะเขือเทศอันนู้นแล้ว ใส่เยอะเดี๋ยวเปรี้ยวทุกคนนะน้ำส้มตั้งใส่ไปตั้ง3ช้อนที่หมักอ่ะ จากพี่น้องเอ้ยใส่สับปะรดลงไปเลย รอให้สับปะรดสุกค่อยใส่หมูสุกแล้วทุกคน ใส่น้ำอีกหน่อยนะ พอเพนชิมแล้วมันไม่เปรี้ยวเมื่อกี้ดูสับปะรดจะเปรี้ยวป่ะฝาปิดอยู่ไหนเนาะ รอให้สับปะรดนิ่มก่อนทุกคน ดูก่อนเป็นไงเนาะ สับปะรดนิ่มหรือยัง กลัวจะแห้งซะก่อน สับปะรดสุกหรือยังนิ่มหรือยัง สับปะรดมันจะแข็งไปทุกคนเวลาใส่อย่างอื่น สับปะรดอานานัส ให้ดูก่อน นิ่มและทุกคนสับปะรด อร่อยแล้วมันก็ไม่เปรี้ยวมากอันนี้ก็จะเริ่มใส่ผักแล้ว ใส่ผักทุกคนจะใส่รวมกันไปเลยนะทุกคน ตามด้วยหอมแตงเดี๋ยวน้ำมันก็จะออกอีกแตงเอ้ยหัวหอมไม่ใช่ต้นหอมต้นหอมไม่ใส่ตอนหลัง หัวหอมใส่ก่อน ดอกคะน้า มะเขือเทศแชมปิญองเห็ด แชมปิญอง แล้วก็ผักหวาน แล้ว ต้นหอมไปใส่ตอนหลัง ต้นหอมถูกไฟก็สุกแล้ว ผักหวาน ปาปริกา ป้าเพนก็จะเติมน้ำอันนี้อีกน้ำซอส เติมจนจะหมดแล้ว น้ำมันจะแห้งทุกคน ผัดเปรี้ยวหวานจ้า ผัดเปรี้ยวหวานหมู ที่จริงป้าเพนอยากผัดใส่อกไก่นะแต่ว่าอกไก่ไม่มี ซื้อเมื่อวานซื้อแต่หมูแพ็คมากับ หมูสับซื้อมา2 แพ็ค นี่จ้ะ ผัดเปรี้ยวหวานหมูนี่ สีสวยเลย ยิ่งได้อกไก่ยิ่งดี ลืมใส่ ข้าวโพด ใส่ข้าวโพดเราไม่มีข้าวโพดอ่อน เราก็ใส่ข้าวโพดไอ้นี่แทน นี่จ้ะทุกคน ใส่นี่ได้แล้ว หัวหอม เอ้ยต้นหอม น้ำออกแล้ว แต่ว่าผัดเปรี้ยวหวานไม่ต้องน้ำไง ต้องมีน้ำซดด้วย มะเขือเทศยังไม่ค่อยสุกไงรอสักพักนึง น่ากินไหมทุกคน ลองชิมก่อน ไอ้นี่ยังไม่สุกเลย ก้านดอกคะน้า ชิมน้ำมันเฉยๆ เดี๋ยวรอสักพักนึง สุกแล้วนู่นทุกคน ผัก น้ำออกแล้วผัก เมื่อกี้มันยังไม่ค่อยสุกนะ พอแล้ว ชิมก่อนขาดเปรี้ยวขาดหวานอะไรบ้าง น้ำมันน่าอร่อยนะทุกคน แซ่บ แซ่บ คิดว่าตัวเองจะผัดอร่อยขนาดนี้ทุกคน อร่อยมากๆเลย เสร็จแล้ว ใส่ข้าวโพดด้วยนะข้าวโพดกระป๋องมันก็ออกหวานๆไม่ได้ใส่น้ำตาลนะใส่นิดเดียว สูตรนี้ไม่ใส่น้ำตาลมะเขือ แครอทมันก็หวานแล้วอ่ะทุกคนก็เลยว่าไม่ใส่น้ำตาล ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า คลิปนี้ลาไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า Thank you my friend bye bye see you สวัสดีจ้า